สวัสดี สำบายดี สู่ผู้ทุกคน สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง เช้านี้ก็มืดครึ้มคือฝนสิตกครับ พายุเข้า นี่ครับ พายุเข้า คือฝนสิตกก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตกครับ แต่ก็บ่แฮง บ่ได้น้ำพี่น้องเอ้ย ครึ้มมาไหลมา คือฝนสิตกแต่บ่ตกครับ ว่าสิไปเบิ่งสวนครับ เก็บผักเก็บหญ้ามาลวก มีหยังแหน่ครับ หลังจากเราไปตัดหญ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อ เช้านี้ก็สิมาเบิ่งสวนผักเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากตัดหญ้าแล้วครับ หญ้าก็หลายพี่น้อง หญ้าป่งขึ้นมาอีกแล้ว นี่ครับ ชะอม เราปลูกไว้ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ชะอมนี่พี่น้อง ถ้าเราอยากกินตลอดปีตลอดชาติ เราก็ตัดใบมันออกเด้อพี่น้องเด้อ ตัดใบใหญ่ๆ มันออก ตัดใบมันออกครับ มันก็สิป่งเรื่อยๆ พี่น้อง ตัดใบออกมันสิป่งเรื่อยๆ ตะไคร้งามแฮงพี่น้อง เบิ่งดูตะไคร้ เพียงคอเด้ครับตะไคร้ ตะไคร้งามคักครับ กล้าที่เราเพาะไว้ก็ลูกหลานเอาไปสามหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้าวเพิ่นเกิดบ่ดีเพิ่นเอาไปสามหมดแล้ว มาทางนี้ก็ต้นแคเด้อครับเด้อมีทุกอย่างครับ ต้นแคเราปลูกไว้มันงามหมดเด้อพี่น้อง ยอดอ่อนๆเอาไปลวกเอาไปนึ่งใส่ปลาพี่น้อง นี่ก็ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับที่เราปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินอยู่พี่น้อง นี่ก็บักบวบเด้อครับเด้อ เบิ่งดูพี่น้องต้นตะไคร้เราเบิ่งดูครับ เพียงคออีหลีเด้อพี่น้อง เพียงคอเลยครับงาม เราปลูกแบบธรรมชาติเด้อครับเด้อเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ได้เอายาเอาหยังมาใส่ครับ ทางนี้ก็ผักกาดซอยครับเบิ่งดูครับผักกาดหินเรา ผักกาดหินปลูกธรรมชาติเด้อพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติเด้อครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย เห็นบ่พี่น้องตะไคร้ มีแต่กอบักใหญ่ เพียงคอเลยครับ ปลูกหน้าฝนมันก็ดีแนวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้รดยากครับนี่ครับผักกาดซอย งามๆเด้อครับ แต่บักแตงเราติครับบักแตงไทยเรานี่ก็ใหญ่ช้าพี่น้อง ปลูกแตงไทยอยู่ครับมันใหญ่ช้านี่ครับ ต้นหนึ่งครับ แตงไทยครับ แตงไทยนะยะ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องผักอีตู่เรา กินหมดปีหมดชาติเด้ครับบ่ได้หดเลยครับ นี่ครับป่าผักอีตู่เราล้วนๆเลยครับนี่ ปลูกแบบธรรมชาติเด้อครับเด้อผักอีตู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ มันสิแผ่ไปเรื่อยๆ เพราะถ้ามันแก่แล้วมันก็สิแตกเด้พี่น้อง ถ้ามันแก่ หน่วยมันสิกระเด็นก็สิแตกไปเรื่อยๆครับ มันก็สิแผ่ไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่ได้หดเลยครับ นี่ นี่ครับ มีพี่น้องมาขอซื้อขอกันหลายอยู่ครับ เฮาบ่ซื้อ เฮาบ่ขาย แต่ว่าจั่งใดก็มาเอาไปครับ จั่งใดก็มาลกเอาไปปลูก กะเพราก็มี บักแข้งก็มีครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ผักสวนครัวฮั้วกินได้ นี่ครับ บักฮุ่งบักหอยที่เฮาปลูกไว้ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ครับ หน้าแล้งก็จะได้กินหน่วยมัน แต่ว่ามันก็สิงำต้นไม้อยู่ครับนี่ งำต้นไม้อยู่ ผักสลัดนี่เฮาปลูกไว้มันก็บ่งามพี่น้อง เพราะว่ามันงำ มันงำต้นไม้พี่น้อง ออนซอนตะเบี้ยผักอีตู่แล้วพี่น้องเด้อ ผักอีตู่งามแฮงพี่น้อง มาเก็บไปซุปหน่อไม้ มันมีใส่แกงหน่อไม้เนาะ มีใส่ต้มปูต้มปลา ใส่หมกปูหมกปลาครับ กินตลอดครับ กินทั้งปีเลยครับ นี่กะเพราเฮาครับพี่น้อง ก็งามตลอดเลย เห็นบ่ครับ กะเพราเฮา บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้พี่น้อง มันสิงามธรรมชาติของมันเอง แข้งก็มีนะคะ อุลุนอนอยู่นี่บ่ ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ โอ้ นี่ครับ แนวกินกับแหนมกับส้มฮั้ว ผักขี้หนู พริกขี้หนูสวนพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิเป็นพริกขี้หนูสวน ซื้อมา นึกว่าเป็นพริกธรรมดาพี่น้อง ที่ไหนได้มันเป็นพริกขี้หนูสวนครับ เผ็ดดีเด้ครับนี่ เผ็ดดี ไปตำน้ำพริกกะปิครับ ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ มีเป็นลูกโดด หลังจากห่างหายไปหลายมื้อหลายเดือนนะพี่น้องเด้อ บ่ได้มาถ่ายพี่น้องจักเทื่อครับ มะเขือนี่เฮาก็ปลูกแต่พู้นพี่น้อง ปลูกแต่ก่อนปีใหม่พู้น มันก็ยังครับ มันก็ใหญ่มาเรื่อยๆ จนให้เฮาเก็บกินเรื่อยๆ เท่าคุมื้อนี้พี่น้อง มะเขือ พริกคือกันครับ เฮาปลูกแต่ก่อนปีใหม่เด้พี่น้อง ปลูกแต่ก่อนปีใหม่เลยครับ นี่ครับ พริกขี้หนูสวน มึงดูพี่น้อง หน่วยมันอ่อนซ้อนอยู่ครับ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนครับ เผ็ดเด้พี่น้องนี่ นี่นะครับ พริกขี้หนูสวนแท้พี่น้อง นี่ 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 มึงดูพี่น้อง หน่วยมันนี่ นี่ครับ กินลงไปเม็ดเดียวนี่ แล่นหาเกลือเด้ครับ มึงพี่น้องมึง นี่ครับ ของแท้เลยครับเด้อ พริกขี้หนูสวน นี่ครับ เฮาปลูกไว้แต่พุ้นก่อนปีใหม่ครับ บักกอกบักเขือ เฮาก็ยังได้เก็บกินอยู่เด้พี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนก็มาเก็บไปกินกันอยู่ครับ ก็ยังใหญ่มาเรื่อยๆครับ สองมื้อสามมื้อเก็บไปกินทีหนึ่งพี่น้อง มึงดูครับ ยังเป็นหน่วยเฮาเก็บกินอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ บักเขือกรอบพี่น้อง ก็เป็นหน่วยเฮาเก็บกินเรื่อยๆอยู่เลยพี่น้องเด้อ บักกอก บักเขือ บักพริก มะละกอครับ บักหุ่งเฮาก็เริ่มใหญ่เริ่มเป็นดอก คาดว่าจะได้กินหน่วยอยู่ปีนี้หน้าแล้งพี่น้อง ก็ปลูกนั่นปลูกนี่ถิ่มไว้ก็พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คุณพี่น้อง ตะไคร้ ผักชะอม ต้นแค ผักกาดหิน บักแข้ง บักเขือ ผักกระถิน พริก ผักกาดซอย แตงไทย มีหมดพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พามาชมสวนครับ หลังจากห่างหายไปหลายเดือนครับ ผักอีตู่เฮาก็ยังงามๆ อยู่คือเก่าพี่น้อง เป็นป่าอยู่ เบิ่งดูพี่น้อง เป็นป่าอยู่ครับ เก็บกินตลอดปีตลอดเดือนครับ ครับ หากว่าช่วงนี้หน้าฝนอยู่ครับ ปลูกยาก ปลูกสลัดแก้วก็บ่เกิดพี่น้อง สลัดธรรมดาก็บ่เกิด มันบ่คือหน้าแล้งพี่น้อง ก็สิมาแจ้งข่าว FC เด้อพี่น้องเด้อ ดอกผักกระถินนี่แก้หยังแหน่ครับ ที่ได้บอกไว้ในคลิปได้แล้วมาครับ นี่ครับ ดอกผักกระถินพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับเด้อ นี่ นี่ครับ แก้ความดันครับ นี่ ลดไขมัน นี่ครับ ดอกมันนี่ แก้ความดัน ลดไขมันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เฮ็ดให้เจริญอาหาร เพิ่มพลังครับ ทางเพศพร้อมพี่น้อง เก็บไปกินเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามองข้ามเด้อ ดอกผักกระถินครับ มาแจ้งให้ FC ฟังเอาเด้อครับเด้อ แก้ความดัน ลดเบาหวานได้ครับ เพิ่มพลังทางเพศได้ เฮ็ดให้เจริญอาหารครับ ดอกผักกระถิน ก็แจ้งให้ FC รับทราบเด้อพี่น้อง ติดๆ กันไว้ในคลิปก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ไปแล้วครับ